อีกหนึ่งเรื่องเศร้าวงการบันเทิง เมื่อเฟซบุ๊กดาราภาพยนตร์โพสต์ว่า ปิดตำนาน บรูซ แกสตัน ครูเพลงฝรั่งหัวใจไทย หนึ่งในผู้ก่อตั้ง วงดนตรีฟองน้ำ เจ้าของรางวัลศิลปาธรกิตติคุณ สาขาคีตศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเป็นชาวต่างชาติเพียงคนเดียวที่ได้รับรางวัลนี้ เสียชีวิตอย่างสงบ สิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงซ้ำสองในรอบวัน เมื่อ เฟซบุ๊ก ของศิลปินคนดัง Jirapan Ansvananda หนึ่งในผู้ก่อตั้งและสมาชิกรุ่นแรกของ บัตเตอร์ฟลาย วงดนตรีชั้นนำของเมืองไทย ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยต่อการจากไปของอาจารย์บรูซ แกสตัน อาจารย์บรูซ แกสตัน เป็นนักดนตรีชาวอเมริกันที่มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปีและเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งวงดนตรีฟองน้ำ ร่วมกับครูบุญยงเกตคง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยนำเสนอดนตรีไทยเดิมมาผสมผสานกับดนตรีแบบตะวันตก ช่วงหลังอาจารย์สุขภาพไม่สู้ดีตามอายุไข โดยล้มป่วยเนื่องด้วยเกิดอาการทรงตัวไม่ได้ ประสาทรับรู้เชื่องช้า อันมาจากเส้นเลือดฝอยในสมองบวม รวมถึงอาการต่อมลูกหมากอักเสบและอีกหลายโรครุมเร้า จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงสายของวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสี่